สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Update กับผมบอลตินพัฒน์นะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูงานแถลงข่าวนะครับการจัดการแข่งขันวิ่งนะครับบุรีรัมย์มาราธอน 2021 การแข่งขันวิ่งในรูปแบบใหม่ในยุค New Normal เป็นการแข่งขันที่จะอัปเดตไปถึงระดับโลกกันเลยทีเดียวบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
บุรีรัมย์มาราธอน 2021 งานวิ่ง World Class วิถีใหม่ชวนนักวิ่งสร้างปรากฏการณ์อีกครั้ง 23 ถึงวันที่ 24 มกราคมปีหน้า ยิ่งใหญ่ปลอดภัย สมศักดิ์ศรีมาราธอนระดับโลก การแข่งขันวิ่งระดับโลกบุรีรัมย์มาราธอน 2021 Presented by เครื่องดื่มตราช้าง ประเดิมจัดวิ่งวิถีใหม่ New Normal เต็มรูปแบบครั้งแรก 23 ถึงวันที่ 24 มกราคมปีหน้า พร้อมเข้มมาตรการป้องกันโควิด -19 เปิดรับเฉพาะปอดเหล็กชาวไทยและต่างชาติที่พำนักในประเทศ ฝ่ายจัดยังคงเน้นมาตรฐานสูงสุดระดับ World Event ปูทางสู่เมเจอร์ระดับเหรียญทองของโลกต่อไป นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในพิธีเปิดแถลงข่าวการจัดการแข่งขันบุรีรัมย์มาราธอนประจำปี 2564 ภายใต้แนวคิดสวรรค์ของนักวิ่ง ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ 5 ติดต่อกันโดยจะชิงชัยในวันที่ 23 ถึงวันที่ 24 มกราคม 2564 ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมด้วยพลตำรวจเอกสารสรุตานนท์นายกสมาคมกีฬากีฬาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นายทัศกร ทัตถายยากุล ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ นายแพทย์วิทิต สฤทธีชัยกุล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ นายสุรพล อุทินทุ ผู้บริหารสำนักประสานงานภายนอก บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน โดยเครื่องดื่มตราช้าง และนายเนวินชิดชอบ ประธานสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตร่วมกันแถลงข่าวในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ ณ ศูนย์การค้าเดอะสตรีทถนนรัชดาภิเษกกรุงเทพมหานคร ภายในงานมีผู้เข้าร่วมงานมากมาย รวมไปถึงยังเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจรักในการวิ่ง สมัครเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้อีกด้วย วันนี้เรามีเสียงสัมภาษณ์มาให้ฟังกันจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังเลยครับ
ก็ บุรีรัมย์มาราธอนที่จะจัดในเดือนมกราคม 2564 นี้นะครับหนึ่งละนะครับเราจะวิ่งด้วยมาตรฐานของ Gold Label ซึ่งเราเตรียมตัวมาทุกอย่างเพื่อที่จะ ให้การวิ่งบุรีรัมย์มาราธอนครั้งนี้เนี่ยมันได้รับการรับรองให้เป็น มาตรฐานระดับโลกเหมือนกับโตเกียวลอนดอนหรือที่อื่นในโลก มาตรฐานของการจัดการแข่งขันนะใช้ standard ของ Gold มีข้อจำกัดเนื่องจากทาง สมาพันธ์กรีฑานะครับได้ประกาศว่า ในปี 63 และ 64 เนี่ย จะไม่มีการ ยกระดับมาตรฐานมาราธอนใดๆในโลกเลยนะครับแต่ว่า มาราธอนใดซึ่งได้มาตรฐานโลกแล้วไม่ว่าจะเป็นบรอนซ์หรือ silver เนี่ยก็จะได้รับการรับรองให้เป็นการวิ่ง มาราธอน ใน World Standard ทั้งหมดนะครับ เราเองก็เลยไม่สามารถที่จะใช้เวลา 3 ปี ขึ้นไปสู่ระดับโกได้นั่นหมายความว่าเราจะต้องรอจนสถานการณ์โควิดจบแล้วปี 65 ซึ่งเรามั่นใจว่าเรา จะ สามารถนำ Gold Label มาเป็นมาราธอนของ ประเทศไทยได้นะครับ มาตรการในการดูแลในเรื่องของการเว้นระยะห่างทางสังคมการควบคุมในเรื่องของโควิดนี่นะครับเรา strict 100% นะครับ การออกสตาร์ทเราใช้การยืนโดยการตีบล็อก ให้ห่างกันประมาณ 1-2 เมตรนะครับสำหรับการออกสตาร์ทของทุกคน เพื่อเว้นระยะห่างเรามีการ split มาราธอนจากวันเดียวเป็น2วันโดยแยกเอา fun run กับมินิมาราธอนไปวิ่งในวันเสาร์แล้วก็เอาเฉพาะ half กับ full เนี่ย มาวิ่งในวันอาทิตย์เดิมพันการวิ่งครั้งนี้อีเวนต์ครั้งนี้เนี่ยทุกคนมีส่วนร่วมในการที่จะช่วยกัน เป็นกุญแจสำคัญในการไข เปิดประตูในการจัดอีเวนต์การแข่งขันและอีเวนต์การท่องเที่ยว ของประเทศไทยให้กับนักท่องเที่ยวซึ่งจะนำมาสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจและแก้ปัญหาปากท้องของพวกเราคนไทยด้วยกันประเทศไทยเราก็ยังควบคุมและจัดการในเรื่องการป้องกันปัญหาโควิดได้ ขอให้มั่นใจว่าที่เดียวในโลกที่ปลอดภัยคือประเทศไทย
เรียกได้ว่าเป็นการจัดงานแข่งขันวิ่งมาราธอนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ให้สมศักดิ์ศรีกับมาราธอนระดับโลกนั่นเองสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้าไปสมัครได้นะครับที่ www.burirammarathon.com นั่นเอง เจอกันได้นะครับในงานบุรีรัมย์มาราธอน 2021 Presented by เครื่องดื่มตราช้าง ในวันที่ 23 ถึงวันที่ 24 มกราคม 2564 นั่นเองสำหรับวันนี้ก็หมดเวลากับรายการ IPM Update กับผมบอลนินพัฒน์แล้วนะครับบอลและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ